เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขนมถังแตกไส้ทะลักเลยนะคะ กบทำแค่ 4 อันค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าเช่นเคยนะคะ ตอนนี้หิมะก็เริ่มละลายหมดแล้วนะคะเนี่ย เหลืออีกนิดเดียว วันนี้หมอกหนาเหมือนเดิมค่ะ อากาศน่าจะอุ่นขึ้นนะคะ ก็เลยมีหมอก แต่ว่าในระยะแค่ 50 เมตร ประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะมองไม่เห็นละ เรายังมีหิมะที่มันยังเกาะติดค้างอยู่ตรงนี้นะคะนี่ ก็กบก็จะชอบเอามือมาเล่นมาจับเล่น แต่ว่าน้ำในบ่อฝั่งโน้นน่ะยังแข็งอยู่เลยค่ะ เป็นน้ำแข็งอยู่ ยอดหญ้าก็เป็นคะนิงนิดๆค่ะ เย็นค่ะ เช้านี้เหมือนเดิมค่ะ กบก็เอาน้ำร้อนมาให้ไก่ค่ะ ดูความหนาวเย็นค่ะ ไม่มีหิมะนะคะ พอมันเริ่มละลายมันก็กลายเป็นหยดน้ำแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ไข่เรามี 4 ฟองค่ะ กำลังอยากกินไข่เจียวอยู่เลยนะคะเนี่ย โอ้โห 4 ฟอง โอเค นี่ค่ะที่กบบอกว่าบ่อฝั่งนี้ยังแข็งอยู่เลยค่ะ กบโยนหิมะลงไปมันก็ยังค้างอยู่ค่ะ แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่แข็งแล้ว เนี่ยค่ะ กบมาเล่นหิมะตรงนี้ ล้างมือ หิมะก็ยังละลายไม่หมดนะคะทุกคน ตามกระถางผักกบ มันแข็งมากเลยนะคะทุกคน แข็งยังเคาะไม่เข้าเลยค่ะ นี่คือมันหล่นมาจากหลังคานะคะ ยังไม่ละลายดีเลย ดู ตามกระถางต้นไม้นี่ยังมีอยู่เลย แข็งมาก อันนี้ต้นกุหลาบ โอ้โห แช่กุหลาบเลยนะคะ ต้นหอมกบค่ะ โดนแช่ฟรีซเลยนะคะ แต่ก็ไม่ตายนะนี่ แข็งโป๊กเลยค่ะ กลายเป็นน้ำแข็งเลยอะ่ะ ดูสิ อุ้ยต้นหอมนี่ โอ้โห แข็ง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  น่าสงสารจัง ทุกคนดูน้องซูซี่มาหาค่ะ วันนี้น้องตัดขน สะอาดมาก แสดงว่าเจ้าของเขาจับอาบน้ำนะคะเนี่ย คือเมื่อวานนี้นะคะ น้องมาที่บ้านช่วงเช้าแล้วก็มากินขนม แล้วก็มานอนอยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าน้องสกปรกมาก ขนยาว แล้วก็ตรงตูดน้องนะคะทุกคน มันก็จะติดด้วยขี้ ติดด้วยดินที่น้องเขานอน มันก็เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะคะ เมื่อวานเจ้าของเขาก็เลยไลน์มาค่ะ ไม่ใช่ไลน์WhatsApp มา ถามสามีกบว่าน้องได้มาที่บ้านเราไหม แล้วก็เขาจะทำการโกนขนของน้อง แล้วก็น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ดูค่ะว่าตูดของน้องซูซี่เนี่ยรู้สึกว่าจะสะอาดขึ้นนะคะ สะอาดมากๆเลยแล้วก็เปลี่ยนไปด้วย น่าจะไปพบคุณหมอนะคะ แล้วก็ทำการดูแลน้องนะคะ โหช่วงเทศกาลปีใหม่มาคริสต์มาสมานี่น้องขนสกปรกเลอะเทอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็สะอาดมากขึ้น เดี๋ยวเราจะเอาขนมไปให้น้องกันนะคะ ตอนนี้น้องเขาก็แก่แล้วค่ะ หูไม่ดีหมุนแค่หมุนไอ้ประตูเนี่ยน้องก็ไม่ได้ยินแล้วค่ะ เมื่อก่อนอ่ะน้องเขาจะได้ยิน ดูขนาดเปิดประตูน้องยังไม่ได้ยินเลย จัดจัดไม่ได้ยินไม่ได้ยิน จัดโอ้ยไม่เห็นด้วยอ้าวไม่เห็น ทางไหนเนี่ยโอ้ความรู้สึกน้อง หนูขนสะอาดมากเลยลูกวันนี้ฮะขนมลูกขนมขนม อันนี้ขนร่วงตั้งแต่เมื่อวานค่ะโอ้ยสะอาดมากเลยลูกฮะวันนี้หนูสะอาดมากเลยขนสั้นแล้วเนี่ยฮะน้องเขาจะนั่งแบบนี้นะคะเขาหนักแล้วเขาขาเขามีปัญหาค่ะ เขาไม่สามารถยืนได้นานต้องนั่งเอา ขนมตัวนี้มันก็หวานเนาะแต่ถ้าไม่ให้นะ ให้เป็นขนมปังตัวอื่นแทนเนี่ย น้องก็จะไม่ยอมไปค่ะ คิดว่าเราไม่ให้ โอ้ยขนตัดสั้นก็ดีแล้วแหละลูกเอ้ย ตัดสั้นดูสิ สะอาดมากขึ้นละเดี๋ยวก็ต้องถ่ายรูปให้คุณสามีดูค่ะ อร่อยไหมลูกฮะ แก่แล้วเนาะซูซี่เนาะช่วยกันดูแลไปค่ะ หมาเพื่อนบ้าน เราไม่มีหมาแต่เราก็รักหมา ช่วยกันดูแลไปค่ะมอง <laughs> ไม่ได้ตั้งใจลูกไม่ได้ตั้งใจไปโดนตูดเขาเขาเลยเดินไป น่าจะเจ็บนะคะ ขาหลังเขาอะแทบจะเดินไม่ไหว แต่ก็ยังพยายามมาเท้าเขาด้านขวานะคะ ก็เป็นแผล คล้ายๆกับมันเป็นหนองๆเป็นพองๆนะคะ เห็นไหมคะ จะบวมๆ อันนี้ก็เขาก็อยู่ในการดูแลของแพทย์นั่นแหละค่ะ น่าจะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าน้องก็แก่แล้ว ให้ยาเยอะก็ไม่ได้ โอ้ย เอาละค่ะ ได้กินละ ต่อไปก็จะนอน นอนลูก เอ้ย นอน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  เออ เห็นไหมคะ เขาขยับ ขยับด้วยความลำบาก น้องเคยผ่าตัดมาแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน ถ้าจะดูแลเลี้ยงสัตว์ที่ตัวใหญ่ก็ต้องเงินถึงด้วยนะคะ เวลาเขาเป็นอะไรมาก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ค่ารักษาพยาบาล สงสารน้องเนาะ แก่แล้วก็เดินลำบากค่ะ หลายโรค อึบอึบ ดูเขาเดินอ่ะเดินได้แค่นั้น โอ้ย ไม่อยากให้เขาไปนอนตรงนู้นเลยอะเวลาเขานอนอะมันทำให้ ผิวเขาไม่ใช่ดิขนเขามันสกปรกนะคะแต่น้องก็ชอบมันเย็น ขอจบภาพน้องเพียงแค่นี้นะคะ <laughs> ยิ่งดูยิ่งสงสารเราค่อยดูเฉพาะภาพที่แบบน่ารักน่ารักของน้องเนาะ
I take the lamp, yeah. And that too,
<laughs> สามี เก็บไฟเข้าบ้านค่ะทุกคน
Voilà.
เก็บทั้งหมดเลย Finish already?
Ah, no, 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 I have that again. Do.
อ๋อ อ๋อ อันนี้ด้วย ไป
Happy Christmas. <laughs>
<laughs> ไฟก็ไม่ได้ชัดเลย มา ทำแป้งข้าวเจ้าค่ะ อันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย ตอนนี้ก็ถึงเวลาเรามาทำขนมกันแล้วนะคะ ผ่านไป 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ะ กบก็ถึงเวลาที่จะมาทำขนมให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ดูเนื้อแป้งนะคะ จะเหลวๆประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นของยีสต์ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ กบมี2ไส้นะคะ ก็คือไส้มะพร้าวค่ะ แล้วก็ไส้ อะไรเนี่ยเขาเรียกฝอยทอง ไส้ฝอยทองที่กบทำเองนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดูว่าทำยังไงก็ไปดูวิดีโออันเก่ากบก็ได้นะคะ ตัวนี้ทำมาจากไข่ไก่ในเล้าของกบเลยนะคะ กบก็เอาไปแช่ช่องฟรีซค่ะ เวลาที่กบจะทำเมื่อเช้ากบก็เอาออกมาให้เขาละลายน้ำแข็งค่ะ ทั้งคู่เลยค่ะ มะพร้าวนี่ก็เป็นแช่ฟรีซมานะคะ ทั้งสองอย่างก็วางจนถึงเย็นนี่แหละค่ะ ก็ได้เอามาทำขนมแล้วล่ะค่ะ ทุกคนไปลงมือทำกันเลยค่ะ กบจะทำขอบก่อนนะคะ ราดขอบให้มาเยอะๆหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวทำขอบให้สูงค่ะ จะได้สวยๆ แป้งเนี่ยแล้วแต่เลยนะคะว่าชอบแป้งเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ เสร็จแล้วก็จะปิดฝาค่ะ อบให้ขนมที่อยู่ตรงนี้มันสุกนะคะ นี่เราจะตกแต่งด้วยมะพร้าวนะคะ แล้วเราก็โรยด้วยน้ำตาลกับงาค่ะ ทีนี้เราก็พับครึ่งเลยค่ะ ได้แล้วเอาไปเก็บได้เลยนะคะ เอ้ย พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขนมถังแตกไส้ทะลักเลยนะคะ กบทำแค่ 4 อันค่ะ เหลือแป้งไว้อยู่แต่ว่ากบก็ทำเป็นเครปต่อเลยค่ะ น่าทานไหมคะทุกคนหอมงามากเลยค่ะ Warm ไหม Coconut and ฝอยทอง
Very good, Mary.
หอม หอมซีแซม อร่อยเนอะ
And soft.
Soft, yes, soft inside. Crispy outside.
Very good, very good.
<laughs> But not pancake นะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่